เมื่อนี้นะครับซองมาแล้วนะครับซอง นะครับซองสิบหกเมษายนสองห้าหกสี่นะครับ แต่สำหรับใครที่รอสายด่วนนะทุกคนสำหรับใครที่รอสายด่วนนะเดี๋ยวผมลงให้คืนนี้นะครับห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนนะครับประมาณห้าทุ่มหรือเที่ยงคืนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เปิดซองก่อนนะตอนนี้วันนี้นะครับเปิดซองก่อนพี่น้องเนาะ ถามว่า ยังเฮ็ดจังไดจังสิได้อ่าได้สายด่วนนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เข้านะครับเข้าไปในไลน์นะครับเข้าไปในไลน์พิมพ์ แอท ที โอ อี วาย นะครับหรือไม่ทักแชทผมมานะ ทักแชทผมมาพี่น้อง นะครับ ครับ เจ็ดอ่าเจ็ดสามห้านะครับเจ็ดสามห้าเนาะสำหรับใครที่ตามผมนะครับ เจ็ดสามห้านะครับเจ็ดสามห้าเป็นเลขสามตัวนะทุกคนเลขสามตัวผมให้ไปแล้วนะครับเจ็ดสามห้าเนาะ นะทั้งหมดผมอ่าผมปล่อยไปอยู่สามครั้งนะทุกคน อ่าผมปล่อยไปอยู่สามครั้งนะครับ ปล่อยเทือแรกนะครับตัวเปิดสองหกนะครับตัวเปิดของผมเลยนะครับสองหกนะสองหก สองหกต่อมานะครับเลขลับ นะเลขลับผมให้ในกลุ่ม ให้ในกลุ่มไปได้หลายมือแล้วประมาณสิบกว่ามือนะครับ ประมาณ อ่าเก้ามือสิบมือนี่แหละนะครับอ่าเลขลับของผมนะครับผมบอกตรงนี้เลยนะครับห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับแล้วก็เลขสามตัวเจ็ดสามห้านะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเปิดซองนะวันนี้เราจะมาเปิดซองแล้วผมจะบอกว่าตัวไหนฟันนะครับตัวไหนซื้อไว้ถักกันนะครับตัวไหนกันตัวไหนฟันนะครับแล้วก็ตัวเจาะตัวไหนหมัดเดียวตัวไหนนะครับผมนะนี่นะครับนะ เลขทุกตัวนะครับยกเว้นสายด่วนนะครับอยู่ในนี่มืดนะครับนะเกือบแม่นโค้งสุดท้ายนะครับ นะ เดี๋ยวคืนนี้นะครับสิเป็นโค้งสุดท้าย ถ้าเลขสายด่วนก่อนนะครับ ตรงใช่ไหมทุกคนตรงเนาะตรงเนาะเดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งเลยนะครับ ซองตอนตอนนี้มาแล้วนะครับ ซองตอนนี้มาแล้วนะครับทุกคน ตรงไหมครับตรงไหม ตอนนี้สองทุ่มยี่สิบหกนาทีแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์เต้ยนะครับอ่าคุณสายน้ำนะครับ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมเปิดเลยนะเดี๋ยวผมเปิดเลยทุกคนช่วยกันดันคนดูหน่อยนะครับนะเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งเลยพี่น้องนะครับ สิบหกเมษายนนะครับ โอ้ยซองเลยเดียวเลย กระปนแถวนั้น อ่ะซองเปิดแล้วนะทุกคน เปิดแล้วครับผมนะครับ ซองประจำวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกสี่นะครับในนี้จะมีตัวฟันนะครับในนี้จะมีตัวฟัน นะครับในนี้จะมีตัวฟัน ตัวเจาะมัดเดี่ยวสามตัวด้วยพี่น้องนะครับตัวกันอะไรอยู่ในนี้หมดนะครับยกเว้นสายด่วนนะครับขอแววในกลุ่มด้วยพี่น้อง น้ำกับท่านได้อาบ <laughs> นะครับ น้ำกับท่านได้อาบเหนียวตัวอยู่พี่น้องนะครับกินข้าวหัวหัวกะแล้วนะครับเลยออกมาไลฟ์สดนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ คุณกิษณะนะครับคุณกิษณะนะครับ ท่านได้กินข้าวอยู่ครับ <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ นะ นะครับอ่าซองนะครับซองสิบหกเมษายนสองห้าหกสี่นะครับตามนี้เลยนะ ฟันนะครับเดี๋ยวผมให้ตัวฟันก่อนนะครับจีค่อยๆเรียกให้พี่น้องเบิ้ง นะครับ ตัวฟันนะ งวดนี้ขอฟันตัวนี้นะทุกคน ขอฟันตัวนี้พี่น้องนะครับ ซองนะครับสิบหกเมษายนสองห้าหกสี่นะครับฟันห้านะทุกคนนะครับฟันห้านะ ผมมักหาพี่น้อง ชอบห้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับแต่สำหรับผมนะครับชอบห้านะครับฟันห้าได้พี่น้อง นะครับฟันห้านะทุกคนฟันห้านะครับ ฟันห้านะทุกคน อาจารย์น่ารักจังค่ะขอบคุณครับ สายด่วนให้พร้อมกันไม่ได้เหรอคะสายด่วนยังไม่มาครับผมใจผมก็อยากให้อยู่พี่น้องนะครับแต่สายด่วนไม่มานะครับ สายด่วนจะมาก็ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าสายด่วนตัวใดพี่น้องนะครับพาไปพร้อมกันนะครับ คืนนี้นอนดึกแน่นะครับห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วนะครับรอได้เลยนะสำหรับใครที่อยู่ในในกลุ่มแล้วนะครับรอสายด่วนได้เลยนะครับวันนี้ห้าทุ่มเที่ยงคืนเนาะ เดี๋ยวพอกันพี่น้องนอนดึกไปน้ำกันนะครับ สงสัยผมต้องกินกาแฟไปน้ำ <laughs> นะครับอ่างวดนี้นะครับฟันห้านะทุกคนนะครับใครได้เลขติดห้ามานะครับใครได้เลข ที่ว่าอ่ามีเลขติดหามา เด้อพี่น้องเลขใดที่ติดหามีหามานะครับจับไว้นะครับ จับไว้หาไว้ก่อนเด้อพี่น้อง หาไว้ก่อนจับไว้ก่อนนะครับนะงวดนี้ฟันห้านะครับได้เลขติดหามาจดไว้เขียนไว้แคปไว้นะครับอ่าโอเคนะครับ เอาเสร็จแล้ว โอเคนะครับทุกคน ห้านะครับ ก็จะมีห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งห้าแปดสองหกนะครับ ฟันห้าห้าหนึ่งห้าแปดสองหกนะครับห้าหนึ่งนะครับเป็นเลขลับนะครับผมปล่อยให้ในกลุ่ม นะครับห้าหนึ่งปล่อยให้ในกลุ่มประมาณเก้าหมื่นสิบหมื่นที่แล้วนะครับนะประมาณเก้าหมื่นสิบหมื่นที่แล้วนะครับสำหรับเลขห้าหนึ่งนะครับเป็นเลข เลขลับนะครับ ปล่อยให้ในกลุ่มนะครับ ห้าแปดนะครับอ่าคันเป็นเลขห้าเนี่ยผมมักหาหนึ่งหาแปดได้พี่น้องนะครับห้าหนึ่งห้าแปดนะครับส่วนตัวกันนะครับสองหกนะสองหกหกสองอย่าลืมเด้อพี่น้องอย่าลืมกันไว้พร้อมนะครับอ่าสองหกหกสองเป็นตัวเปิดนะเออสองหกหกสองเป็นตัวเปิดเด้อพี่น้องนะครับ ต่อมานะครับต่อมา มัดเดียวพี่น้องนะครับ ทะเบียนรถเก่าของพี่เลยนะครับอ่าจากพี่บีนะครับอ่าทะเบียนทะเบียนเก่านะครับทะเบียนรถเก่าห้าหนึ่งนะครับผมนะ อ่าถ้าชอบก็จัดเลยนะครับ ห้าห้าศูนย์สองห้าหกสิบสองล้านอยู่นี่แล้ว <laughs> ครับผมโศกโศกนะครับโศกโศกวันหมานได้พี่น้องนะครับอ่าบนหรือล่างนะครับมีคนถามบนหรือล่างนะครับ แนวทางนะครับแนวทางที่ผมให้นะครับ บ่รู้เป็นหยังนะครับชอบบนนะชอบบนนะครับ แต่ว่าล่างก็ล่างก็ ล่างก็อยากให้อ่าพี่น้องซื้อไว้นำนะครับแต่ว่าที่แน่ๆ ผมน่ะสำหรับตัวผมนะผมผมมักเทิงนะครับหนักเทิงอยู่นะครับ ต่อมานะครับหมัดเดียวนะทุกคนหมัดเดียว เป็นห้าเหมือนกันนะครับหมัดเดียวเป็นเลขห้าคือกัน หมัดเดียวเป็นเลขห้าคือกันพี่น้อง ห้า ห้าสามพี่น้องนะครับ ห้าสามนะครับ ห้าสามพี่น้องเบิ่งง่ายๆเล่นง่ายๆเลยนะครับฟันห้านะครับห้าหนึ่งห้าแปด สองหกนะครับหมัดเดียวห้าสามนะครับเนี่ย หมัดเดียวห้าสามนะครับเลขสามตัวเจ็ดสามห้าพร้อมนะครับ เลขสามตัวเจ็ดสามห้าพร้อมนะครับ เจ็ดสามห้าพร้อมพี่น้องนะครับ อ่า ดูรวมๆแล้วนะครับ ดูรวมๆแล้วนะทุกคนนะครับเลขสามตัวก็มีห้า ตัดเหรียญอย่าลืม สามห้าห้าสามนะครับ อ่าสามห้าสามสำหรับใครที่รอสายด่วนคืนนี้นะครับ สายด่วนคืนนี้นะครับนอนดึกนะครับนอนดึกเนี่ยจะ